พระเทพวชรสิทธิเมธีเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรและเจ้าวาดวัดท่าหลวงเดินทางมาที่พระอุโบสถหลวงพ่อเพชรภายในวัดท่าหลวงพระอารามหลวงจังหวัดพิจิตรค่ะเพื่อประกอบพิธีทำวัดเช้าสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาร่วมกับชาวบ้านตามปกติหลังจากมีกระแสข่าวว่าวันนี้จะมีพระผู้ใหญ่ในจังหวัดพิจิตรเดินทางเข้าไปให้ข้อมูลชี้แจงยังมหาเถรสมาคมและอีกกระแสข่าวก็ระบุว่าจะลาสิกขาค่ะ หลังเสร็จพิธีสงฆ์พระเทพวชรสิทธิเมธีเปิดเผยกับสื่อมวลชนยืนยันว่ายังไม่ได้สึกและก็ทำวัดเช้าแล้วก็จะไปประชุมต่อที่มหาวิทยาลัยสงฆ์พิจิตรเพื่อประชุมเตรียมงานแข่งเรือยังไม่เดินทางไปที่มหาเถรสมาคมเนื่องจากว่าเป็นเรื่องของสงฆ์และการไปก็ต้องทำเป็นขั้นเป็นตอนค่ะ เมื่อถามกรณีที่อดีตสวได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กว่าวันนี้คอยจับตาดูพระผู้ใหญ่ในจังหวัดพิจิตรจะทำการสึกพระเทพวชรสิทธิเมธีก็บอกว่าเป็นเรื่องของการผูกใจเจ็บระหว่างอาตมากับอดีตสวคนนี้มานานนับ10 ปีท่านก็เชื่อมโยงหาเรื่องไปเรื่อยอย่างไรก็ตามยังไม่ได้เดินทางไปกรุงเทพตามที่เป็นข่าวซึ่งยังคงปฏิบัติกิจของสงฆ์ต่อไปค่ะ
ก็ รอ เจ้าคณะผู้ปกครองได้
ดำเนินการ
ดำเนินการตามขั้นตอนนะ จะว่ากันไปตามขั้นตอนนะลูกนะ
ครับ
เห็นพระคุณเจ้าก็ยืนยันมาโดยตลอดว่าพระคุณเจ้าก็คือเป็น พระผู้ที่
ก็ให้เป็นไปตามกระบวนการเนาะ
ครับพระคุณเจ้า
ตามกระบวนการขอบคุณมากทุกคนนะ
ครับพระคุณเจ้าครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ท่านครับที่ท่านที่กิติศักดิ์ออกมาพูดอะค่ะท่าน
อ๋อมันเป็นเรื่องกรณีมันเกี่ยวข้องเขาผูกใจเจ็บตั้งแต่ เป็น10 ปีแล้ว
อ๋อ
นะมันเป็นวิบากกรรมของเขากับอาตมามั้ง
อ๋อนี่เรื่องนี้ กิตติศักดิ์ก็อยู่เบื้องหลังบ้างครับเนี่ย
เอาไม่โทษใครเนาะ โทษกรรม
ครับ
นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวก็ยังได้โทรศัพท์ไปสอบถามกับนายกิจชัยบุญปู่ทนายความของวัดท่าหลวงค่ะก็ยืนยันว่าเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรพร้อมให้ความร่วมมือรอหลักฐานจากทางตำรวจและก็ยืนยันว่าท่านคือผู้บริสุทธิ์ส่วนที่มีกระแสข่าวลือว่าท่านเคยมีลูกท่านก็บอกว่าพร้อมเข้าสู่กระบวนการในการตรวจ DNA ค่ะ